มาคนนี้บ้างโหคนมองทั้งงานนะครับคนนี้
ใช่ อันนี้มาสุ่มไก่หรือเปล่าคะหรืออะไรครับเนี่ย
โอ้โหนี่โพสเหมือนมาจากโวกเลยอะไรคือแรงบันดาลใจในการแต่งตัวมาวันนี้ครับ อ๋อถ่ายรูปก่อนด้วย
อ๋อถ่ายรูปโอ้
อ่ะคุณเซญ่าครับอะไรคือแรงบันดาลใจครับ
โอเคค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ
เอาเสียงหนึ่งอย่าเสียงสาม
เรื่องของเรื่องใส่มาถ่ายรูปค่ะ อย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าเป็น feel แบบว่าคอนเซ็ปต์แม่เลี้ยงซินเดอเรลล่า
อ๋อ โอเคครับผมมาในมาดสวยๆนะอ่ะมีใครอีกไหมอย่าใคร
อ๋อ ขออีกคนหนึ่งได้ไหมคนนี้คืออะไรเนี่ยวันที่หนึ่งได้แก่ คุณเซญ่าครับ โอ้โหสวยสง่ามากเลยนะครับเนี่ย รางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะได้ในส่วนของการเติมคอลลาเจนทั้งตัวด้วยคนนั้นเองอย่าใจเย็นครับใจเย็นครับมูลค่าช่วย100,000 บาทจำนวน12 ครั้งนะครับ
โอเค
และ gift voucher มูลค่า 10,000 บาท เซ็ตร้อยไหมก้างปลาจำนวน8เส้นมูลค่า 32,000บาทเดี๋ยวเชิญคุณลูกหมีนะครับขึ้นมามอบรางวัลให้กับคุณเซญ่าด้วยครับ
โอเคครับน้องเราเชิญพี่ลูกหมีครับผม อาเซย่ายืนก่อนนะครับ นี่คือรางวัลที่หนึ่งของเรานะครับมาตรงธีมที่สุดหมวกอลังการชุดอลังการนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับอ้าวขอเชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพครับและขอเสียงกรี๊ดให้กับเซญ่าอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แต่ละ มาตูมแต่หน้าน้องเซญ่าตึงมากแล้วนะ
ว่า ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแม่เขาก็อยู่นะครับขอบคุณพี่ลูกหมีมากนะครับ
ชุดจะเปลี่ยนอะไรตกเวทีเนี่ย เดี๋ยวข้างหลังเพิ่งไปนะคะจะถ่ายรูปไปเที่ยวลึกนิดนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายข้างหน้าก่อนข้างหลังอะไรเพิ่งไปนะแต่เข้ารอบก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วเดี๋ยวมาทำผมฟรีนะคะ
อ๋อครับผมรางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ได้ไปก็เป็นของแดนโซนะครับอย่าลืมนะครับ
งานนี้ใจ
ก็คืองานนี้ทุกอย่างสวยออกกลับไปบ้านเลย
คือคนอาจจะบอกว่าอุ้ยนี่สวยอยู่แล้วอ่ะ
มันต้องสวยมาก็
สวยได้อีก